ใครที่จะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ปีนี้นะเพื่อที่จะไปเป็นล่ามหรือนักแปลเซนเซว่าไม่ทันทำมาหากิน 5 ปีของสมองน้อยๆของเราในการเรียนรู้เพิ่มอีก1ภาษากับ 5 ปีของการพัฒนาระบบ AI น้องๆว่าใครจะเร็วกว่ากันมันจะมีงานที่ต้องใช้ความรู้ทางภาษา ควบคู่กับทักษะอื่นๆด้วยที่เครื่องจักรทำไม่ได้ที่เซนเซบอกไปอันเนี้ยมันทันโอเคฉันจะเรียนภาษาญี่ปุ่นละในปี 2022 นี้นะคะเซนเซก็มีคอร์สฟรีมาบริการกันถึงที่เลยนะคะเป็นคอร์สแบบไลฟ์นะคะแบบนี้ นะ คอร์สภาษาญี่ปุ่นฟรี 2022 101 นะคะวงเล็บ HD นะปี 2022 เราจะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นทันไหม แล้วถ้าจะเริ่มปีนี้จะต้องทำยังไงนะคะเคยสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้เราใช้เครื่องมือที่เป็นแอปแปลภาษาหรือไม่ก็ Google กันบ่อยมากใช่ไหมคะในโซเชียลที่เราใช้กันอยู่อย่าง Facebook IG Twitter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีปุ่มแปลภาษาให้เรากดเคยสังเกตไหมเวลาเพื่อนเราโพสต์ภาษาต่างประเทศอะค่ะแล้วแบบเฮ้ยนางโพสต์ว่าอะไรเราอยากรู้เราก็เลยกดปุ่มแปลเฮ้ยแกเดี๋ยวนี้มันมีสมัยก่อนไม่มีนะคะเราจะต้อง copy ไปแปลเองใช่ไหมแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเขามีไว้ให้ในโซเชียลแอปพลิเคชันนั้นแล้วสะดวกมากจากที่เซนเซได้ใช้งานแล้วก็สังเกตดูนะเซนเซว่าเครื่องมือแปลภาษาพวกเนี้ย มันปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นคือแม่นกว่าสมัยก่อนๆมากเมื่อก่อนเราจะมีพูดกันแบบว่าเฮ้ยมันแปลไม่แม่นหรอกมันพลาดบ่อยอย่างงุ้นอย่างนี้เฮ้ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนาปรับปรุงคือมันก็ตรงขึ้นเยอะมากแล้วนะว่าไหมยกตัวอย่างชัดๆเลยที่เป็นกับตัวเซนเซเองนะตอนนี้เซนเซก็คือสอนอย่างเดียวนะคะสอนออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้รับงานแปลนะคะจริงๆเซนเซไม่ได้รับงานแปลหรอกแกฉันสอนอย่างเดียวฉันก็ไม่ว่างจะมาแปลเอกสารให้แล้วอะแล้วก็ไม่รู้จะคิดราคายังไงด้วยนะคะเซนเซก็เลยไม่รับแปลใครทักมาว่าเซนเซแปลนู่นแปลนี่ให้หน่อยได้ไหมนะคะเซนเซบอกเลยนะว่าเซนเซไม่รับแปลแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยแกมาถูกจังหวะจริงๆช่วงนั้นเซนเซว่างอยู่นะก็จะแปลให้ฟรีๆไม่ได้คิดตังค์ทีนี้เนี่ยมีน้องนะคะ อยู่คนหนึ่งนะจริงๆก็อาจจะไม่ใช่น้องแล้วล่ะอาจจะรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่นี่แหละทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เรียนกับเซนเซอยู่ในคอร์สมินนะแล้วก็ขอให้เซนเซช่วยดูเอกสารให้หน่อยเพราะว่าอยากจะเอาเอกสารพวกนี้ไปต่อวีซ่าก็คือเอกสารในการทำวีซ่าทำงานต่อที่ญี่ปุ่นนึกออกไหมนะคะจะต้องใช้อะไรอะไรบ้างเงี้ยน้องก็วันๆก็ทำงานนะเนาะภาษาญี่ปุ่นอาจจะแบบพวกเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยคำศัพท์หรืออะไรอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ก็เลยส่งมาให้เซนเซช่วยแปลน้องส่งรูปมาใช่ไหมเซนเซก็เอาโทรศัพท์เลยจ้าเอามาสแกนค่ะเปิดไลน์แล้วก็ให้ไลน์เนี่ยอ่านให้นะคะพออ่านเสร็จปุ๊บเซนเซก็เอาข้อความนั้นไป ใส่ในแอปแปลเสร็จแล้วก็เอามาตรวจทานอีกทีนึงไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะคะเพราะว่าพอเปิดกล้องไลน์ใช่ไหมเขาก็พิมพ์มาให้แล้วก็ตรวจทานอีกนิดหน่อยนะคะ คือจากที่ดูแล้วอะมันก็ตรงกันเยอะมากจริงๆนะแค่แก้ไขนิดหน่อยเท่านั้นเอง 3-5 นาทีแปลเสร็จ1หน้าเสร็จแล้วก็ส่งกลับไปให้น้องเลยไม่ต้องมานั่งพิมพ์กันใหม่อีกแล้วอะนึกถึงสมัย 6-7 ปีที่แล้วนะคะเซเซก็ทำงานสอนใช่ไหมแล้วมันก็จะมีงานแปลมาบ้างนะคะก็จะเป็นงานกระบวนการทำงาน process ในโรงงานที่น้องๆที่มาเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่เนี่ยจะไปทำงานที่โรงงานเนี้ยถ้าเป็นโรงงานใหม่ที่ยังไม่มีนักฝึกอบรมไทยเขาก็จะ ให้งานเรามาแปลเป็นภาษาไทยเพื่อที่จะให้น้องๆนี่แหละได้อ่านขั้นตอนกระบวนการทำงานจะได้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดใช่ไหมและหน้าที่แปลก็คือหน้าที่เซนเซเนี่ยแหละนะคะ สมัยก่อนนะมันไม่มีเครื่องมืออย่างนี้แกฉันก็ต้องมานั่งแกะคันจินั่งเปิดพจนานุกรมใช่ไหมมันเป็นคำศัพท์ การทำงานเฉพาะคำศัพท์ช่างเชื่อมคำศัพท์ช่างกลึงอย่างเงี้ยฉันก็ต้องมานั่งแกะนั่งค้นหาบนโต๊ะเนี่ยนะจะต้องมีพจนานุกรมศัพท์ช่าง พจนานุกรมคันจิอะไรตั้งเอาไว้เลยนะคะหนึ่งหน้านี่แบบรวมพิมพ์ข้อความขึ้นมาใหม่รวมแปลพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะแล้วเนี่ยเป็น10หน้าก็คือใช้เวลาหลายวันมันเปลืองเวลามากแต่ว่าถ้าเทียบกับสมัยเนี้ยหนึ่งหน้าฉันแปลได้ภายใน 3-5 นาที เพราะมันมีเครื่องมือช่วยอ่ะนึกออกไหมสะดวกกว่าเมื่อก่อนมากเลยอิจฉาน้องๆสมัยนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่ากล้องที่สแกนเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% เพราะว่าบางตัวมันเล็กมากนะระบบมันอาจจะอ่านไปอีกตัวนึงแล้วถ้าเราเอาไปแปลมันก็ไปอีกความหมายนึงเพราะฉะนั้นต้องตรวจเช็คก่อนยังไงก็ต้องตรวจเช็คก่อนมันไม่ถูกต้อง 100% หรอกแต่ใช่ไหมมันก็ทุ่นแรงเราไปได้เยอะมากเลยนะมันก็เลยทำให้เซนเซคิดว่า ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ได้มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นแล้วเขาใช้วิธีนี้ในการแปล เอาจริงๆมันก็รอดนะถ้าเกิดว่าแปลเรื่องที่ไม่ต้องการความละเอียดแม่นยำมากๆอย่างเงี้ยแปลเรื่องทั่วๆไปแปลในชีวิตประจำวันอะเซว่าคนที่ไม่มีความรู้ภาษาญี่ปุ่นก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ ทำงานรอดได้นะเอาจริงๆนะคะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับงานด้วยนะถ้างานที่ต้องการความถูกต้องเป๊ะๆอะไรเงี้ยก็ต้องให้คนที่มีความรู้ภาษาญี่ปุ่น ตรวจทานดูอีกทีหนึ่งใช่ปะแต่ก็ทำให้อดคิดไม่ได้ไงว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้ยคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นจะตกงานเปล่าวะเพราะว่าไอ้เรื่องที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแทนที่จะเอาไปจ้างคนแปลเราก็มาใช้เครื่องมือแบบนี้แปลเองได้เราไม่ต้องการความถูกต้องเป๊ะๆ 100% ทำไมจะต้องไปจ่ายค่าแปลหน้าละ500 800อะใช่ปะเราต้องการแค่แบบเฮ้ยสื่อสารกับแฟนได้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เครื่องมือแบบนี้ช่วยได้ใช่ไหมใครเคยทำนะคะคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าใช้งานได้ไหมถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ในสถานการณ์นั้นนะเราแปลรอดหรือเปล่านะ ทีนี้กลับมาตรงที่ประเด็นว่าถ้าเรามาเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนเนี้ย ในยุคนี้เรียนภาษามันจะตกงานไหมนะคะเครื่องมือหุ่นยนต์จะมาแย่งงานเราไหมนะเอาจริงๆความคิดเห็นส่วนตัวเซนะเซว่าไม่ตกงานหรอกคือมันจะต้องมีงานสักงานหนึ่งอะที่ต้องการทักษะที่เป็นมนุษย์จริงๆมาทำเพราะว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่เครื่องจักรเครื่องยนต์หุ่นยนต์ทำไม่ได้จริงปะเซนเซว่านะคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาเนี่ยไม่ตกงานหรอกหางานได้แต่มันก็จะไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนสมัยเมื่อ10ปีก่อนเราจะชอบเทียบกันระหว่างล่ามญี่ปุ่นโรงงานนะคะจบป.ตรีมาใหม่ๆเลยนะ ได้ภาษาญี่ปุ่น N1 N2 ประมาณนี้แล้วก็เข้าไปทำงานเป็นล่ามโรงงานเงินเดือนก็จะสตาร์ท 22,000 ถึง 40,000 อันนี้สมัยก่อนนะ ต่างกันกับเพื่อนที่จบวิศวะจ้าเพื่อนที่จบวิศวะนี่เงินเดือนสตาร์ท 18,000 ถึง 22,000 ล่ามญี่ปุ่นโรงงานก็จะได้เงินเดือนสตาร์ทสูงกว่าน้องๆที่จบวิศวะให้อิจฉาเล่นๆใช่ป่ะมันจะไม่ง่ายเหมือนแบบเมื่อก่อนแล้วนะคะเมื่อก่อนอาจจะเจอกรณีอย่างเงี้ยบ่อยๆใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้เซนเซคิดว่านะส่วนตัวคิดว่าอาจจะได้ rate เงินเดือนที่ต่ำลงจบมาแล้วสตาร์ท 25,000 ถึง 40,000 เลยอย่างเงี้ยเซนเซว่ามันคงไม่ค่อยมีแล้วล่ะเพราะว่าปริมาณความต้องการงานเนี่ยมันน้อยลงใช่ปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนก็จบมาเยอะก็แข่งขันกันสูงเหมือนกันเซว่าเงินเดือนคงไม่เยอะเท่านี้เหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่คิดว่าเงินเดือน rate นี้ก็มีนะอาจจะมีอยู่บ้างล่ามโรงงานที่แบบต้องการคนที่ได้จริงๆและศักยภาพในการทำงานมีเยอะจริงๆเนี่ยก็อาจจะหางาน rate เงินเดือนนี้ได้ก็มีก็อาจจะมีนะคะอันนี้เป็นการพูดภาพรวมคร่าวๆนะเมื่อก่อนเนี่ยยุค10ปีก่อนมันจะเป็นแบบนี้จริงๆแต่ว่ายุคนี้ถามว่าบรรยากาศอย่างนั้นก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของออยเซนเซนะคะน้องๆที่มีความคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะใครที่อยู่ในสายงานล่ามปัจจุบันตอนนี้ยังไงก็มาช่วยแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆด้วยละกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเซนเซว่านะใครที่จะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้นะ เอาตอนนี้ปีนี้นะเพื่อที่จะไปเป็นล่ามหรือนักแปลเซนเซว่าไม่ทันทำมาหากินเอาจริง อาจจะทันอาจจะได้แต่ว่าลองนึกแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะเราลองนึกว่าเฮ้ยแก10ปีที่แล้วกับตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงอะเมื่อก่อนยังไม่มีเครื่องมือแปลยังไม่มีอะไรเลยใช่ปะแต่ตอนนี้เราทำกันแบบนี้ได้แล้วอะเซนเซแปล1หน้าภายใน3นาทีถึง5นาทีโดยไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองเลยอะใช่ปะและเราคิดว่าอีก5ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงเอาแค่5ปีข้างหน้านะความเร็วเฉลี่ยของคน1คนเนี่ยสมองน้อยๆของเราอะในการที่จะเรียนรู้อีก1ภาษาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอาแบบใช้งานได้เอาไปประกอบอาชีพได้เซนเซว่าอย่างเร็วสุดๆคนเก่งๆก็3ปีใช่ไหมหรือ ช้าๆหน่อยหรือว่าเอาแม่นๆแน่นๆก็5ปี5ปีของสมองน้อยๆของเราในการเรียนรู้เพิ่มอีก1ภาษากับ5ปีของการพัฒนาระบบ AI การพัฒนาหุ่นยนต์น้องๆว่าใครจะเร็วกว่ากัน เราแพ้ AI แน่นอนอะ ใช่ไหมใครคิดเหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะเซนเซว่าถ้าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นไปเพื่อจะเป็นเครื่องแปลเราสู้เครื่องแปลไม่ได้หรอกเราสู้หุ่นยนต์ไม่ได้หรอกแต่มันจะมีงานที่ ไม่ได้แปลอย่างเดียวเว้ยนึกออกปะมันจะมีงานที่ต้องใช้ความรู้ทางภาษา ควบคู่กับทักษะอื่นๆด้วยที่เครื่องจักรทำไม่ได้ที่เซนเซบอกไปอันเนี้ยมันทันมันใช้ทำมาหากินได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นบอกไว้เลยว่าใครที่จะมาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ ทันนะคะทันอย่าไปคิดมากอย่าไปกลัว AI เพียงแต่ว่าเราจะต้องพัฒนาทักษะของเรา ทางด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวแต่ soft skill แกไม่เป็นเลยแกทำงานกับใครไม่ได้แกบริหารจัดการไม่ได้แกไม่รู้จักเรื่องการขายการตลาดเลยใช่ไหมใช้คอมไม่เป็นนะ ใช้คอมไม่เป็นทำกราฟิกออกแบบอะไรอย่างนี้ไม่เป็นเลยหรือว่า ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันจะต้องมีทักษะอื่นๆด้วยนอกจากภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งมาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้แล้วกังวลว่ามันจะทันไหมคะเซนเซมาเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ทันยังไงก็ทัน แต่ว่าเราจะต้อง เพิ่มเติมทักษะ ในสิ่งที่อนาคตเครื่องจักรหุ่นยนต์ AI มันทำไม่ได้ก็คือทักษะที่มนุษย์อย่างเราสามารถทำได้นั่นเองอย่างพวกความคิดสร้างสรรค์อะไรที่เซบอกไปแล้วว่าการบริหารจัดการการ อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรา ได้แต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่เป็นก็ตายอะ นะแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องที่ว่าอนาคต AI จะมาแย่งงานล่ามญี่ปุ่นหรือว่าคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นไปหรือเปล่าเซนเซไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะเพราะว่าเซนเซได้ทำโพลนะคะ ใน YouTube ใครเคยเข้าไปตอบก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะใน YouTube เซนเซจะมีโพลอยู่โพลหนึ่งนะคะสำรวจความคิดเห็นของน้องๆว่าแกเรียนภาษาญี่ปุ่นไปทำไมวะใน Facebook ก็ทำนะใน Facebook Group ที่เป็นกลุ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นฟรีกับออยเซนเซเนี่ยก็ทำเหมือนกันได้คำตอบมาใกล้เคียงกันเลยค่ะเหตุผลที่น้องๆจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อที่จะเอาความสามารถทางภาษาญี่ปุ่นไปประกอบอาชีพเนี่ย เหตุผลเนี้ยได้ไม่ถึง 10% เลย ให้ทายว่าเหตุผลที่น้องเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ได้อันดับหนึ่งคืออะไร อยากไปเรียนต่อทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะครึ่งหนึ่งของน้องๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเหตุผลที่เรียนก็คืออยากที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นหรือไม่ก็แต่งงานมีสามีภรรยาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นย้ายประเทศไปนั่นเองเนี่ยคือเหตุผลครึ่งหนึ่งเลย ของน้องๆที่มาเรียนภาษาญี่ปุ่นกับออยเซนเซนะคะแล้วก็อันดับ2เนี่ยนับเป็น 25% ก็คือชอบบันเทิงแล้วก็วัฒนธรรมญี่ปุ่นชอบมังงะชอบอนิเมะชอบอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่น อันเนี้ยคือเหตุผลอันดับ2อันดับต่อไปก็คือท่องเที่ยวญี่ปุ่น แต่เหตุผลที่จะใช้ภาษาญี่ปุ่นทำงานเนี่ยน้อยมากมีไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้นเซไม่กังวลหรอกถ้าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นไปเพื่ออยู่ญี่ปุ่นยังไงภาษาญี่ปุ่นก็สำคัญน้องๆต้องเรียนนะคะ ถ้าหนูไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วหนูพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้อาศัยแต่เครื่องแปลอย่างเดียวก็ไม่รอดนะหรือว่าใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าชอบมังงะอยากอ่านมังงะอยากดูอนิเมะมันๆสนุกๆโดยที่ไม่ต้องอ่านซับภาษาไทยหรือว่าไม่ต้องรอเขาแปลภาษาไทยมาอย่างเงี้ยยังไงหนูต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อที่จะได้ฟังได้ใช่ปะอันเนี้ยสำคัญจำเป็นเรียนได้ทันทีโดยไม่ต้องคิดเลยว่าจะทันไหมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นไปเพื่อประกอบอาชีพเซนเซก็ต้อง ให้หนู คิดนิดนึงแล้วว่า มันไม่พอนะหนูจะต้องพัฒนาทักษะอื่นๆด้วยแต่ว่าก็อย่างที่บอกเซนเซไม่เครียดนะ <laughs> น้องๆที่มาเรียนกับออยเซนเซครึ่งห้องเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกว่าฉันจะไปประกอบอาชีพอะไรล่ามเริ่มเงินเดือนเท่าไหร่ฉันไม่สนใจฉันอยากไปอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เรียนได้เลยไม่ต้องคิดว่าจะทันหรือไม่ทันโอเคไหมใครคิดว่าโอเคฉันจะเรียนภาษาญี่ปุ่นละในปี 2022 นี้นะคะเซนเซก็มีคอร์สฟรีมาบริการกันหนึ่งที่เลยนะคะเป็นคอร์สแบบไลฟ์นะคะคอร์สพื้นฐานภาษาญี่ปุ่น 101 HD คืออะไรนะคะน้องๆที่เรียนกับออนเซเนี่ยจะคุ้นกับคอร์ส 101 กันมานานละเพราะว่าเซนเซสอนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วเนาะภาพมันไม่ชัดอ๋อวิแต่ขนาดภาพไม่ชัดน้องๆก็ดูกันเป็นแสนๆวิวนะใน
อันนี้เสียงอะใช่ป่ะ
YouTube อะ
อันนี้ก็อะเหมือนกันแต่ว่าใส่คอควายลงไปกลายเป็น
700,000 วิวใกล้ล้านวิวแล้วนะคะ ใช่ไหม
อะ
แล้วก็แบบเซนเซก็กลับเข้าไปดู
อย่าเขียนคอควาย
อันเก่าแล้วสงสารน้องเฮ้ยแก
ไม่เขียนคอสันฐานไม่เอาไม่เอา จำไว้ว่าอันนี้เสียงอะหน้าตาแบบนี้
มันมืดขนาดเนี้ยดำขนาดเนี้ยภาพก็ไม่ชัดแกนั่งดูกันไปได้ยังไงวะแต่น้องๆก็ชอบกันนะคะ
หน้าตาแบบนี้ อันนี้อะไรนะ อันนี้คือคะอ่ะเขียนลงไปค่ะ 10 ตัว
เซก็เลยแบบ เอามาทำใหม่ดีกว่าสอนใหม่ดีกว่า
คะ คะ คะ
เซ หากล้องใหม่จัดไฟใหม่อะไรให้มันชัดเจนกว่านี้ดีกว่าก็เลยตั้งชื่อคอร์สว่า101วงเล็บ HD นะคะก็คือชัดชัดขึ้นกว่าเดิมและนอกจากนี้เซนเซก็ทำเอกสารใหม่ด้วยนะคะเป็นเอกสารฉบับนี้นะกำลังสั่งลงพิมพ์อยู่นะคะยังไม่ได้พิมพ์ออกมาแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาก่อน แบบนี้นะคะ ได้ไหมได้ไหม มันเป็นแสง แบบนี้ นะ คอร์สภาษาญี่ปุ่นฟรี 2022 101 นะคะวงเล็บ HD นะก็ปรับปรุงเนื้อหาข้างในใหม่ เนาะเพิ่มเติมอะไรที่รอบที่แล้วเซนเซ ลืมสอนไปนะ รอบนี้ก็จะรวบรวมไว้ข้อมูลเด็ดๆอะไรเซนเซก็รวมไว้ให้หมดเลยนะคะในคอร์ส 101 HD นี้นะคะเริ่มเรียนกันแบบสดวันที่ 17 มกราคมปี 2022 น้องๆทุกคนสามารถเข้าเรียนฟรีได้เลยเซนเซจะไลฟ์นะคะในเพจออยเซนเซยังไงน้องๆก็ติดตามเพจออยเซนเซไว้ละกันนะคะสำหรับเอกสารนี้ก็เหมือนเดิมนะคะหนูสามารถโหลดแบบ PDF ได้ไปใช้ฟรีๆเลยแล้วตอนนี้ มีแบบรูปเล่มให้ด้วยนะคะเพราะว่าเซนเซมีเอกสารหลายฉบับมากแล้วน้องจะต้องไปปริ้นเองเนาะก็เลยจัดบริการให้คือเดี๋ยวเซปริ้นเป็นรูปเล่มให้ละกันหนูช่วยค่าปริ้นช่วยค่าส่งให้เซนเซเล่มละ101 บาท อันเนี้ยหนูสามารถซื้อได้ที่แอป Shopee นะคะเซนเซจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครที่แบบชอบเอาไฟล์ PDF ไปโยนใส่ iPad แล้วใช้ปากกาจดใน iPad เลยก็ไม่ต้องซื้อรูปเล่มนะคะแต่ใครที่ไม่ได้ใช้ iPad แล้วอยากได้แบบเป็นรูปเล่มจับต้องได้นะคะหนูก็สั่งซื้อได้ในแอป Shopee เล่มละ101 บาทนะคะโอเคไหมฝากคอร์สใหม่เป็นคอร์สฟรีปี 2022 ด้วยนะคะแล้วคอร์สอื่นก็กำลังจะตามมาตอนนี้เซนเซกำลังทำคอร์สสรรพนามอยู่นะคะ คำสรรพนาม คำเรียกตัวเองอะ มันเยอะมากใช่ไหมในภาษาญี่ปุ่นวตชิโบคุโอเระอะไรอย่างเงี้ยใช้ยังไงแล้วก็เรียกบุรุษที่สองเรียกคนอื่นเรียกฝ่ายตรงข้ามอานาตะใช้ยังไงอะตกลงใช้ได้ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าโอไม มันคือมึงอะไรอย่างนี้เลยเหรอนะใช้ยังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามารวบรวมไว้ในคอร์สคำสรรพนามแล้วกันจะเป็นคอร์สต่อจากคอร์ส101ยังไงก็มาลุยกันคอร์ส101กันก่อนแล้วกันนะคะฝากกันไว้ในคอร์สฟรีนะคะโอเคสำหรับวันนี้เซนเซก็ไปก่อนแล้วอย่ามัวลังเลถ้าอยากเริ่มเริ่มเลยไม่ต้องคิดว่าทันไม่ทันนะลูกนะก็มาเริ่มเรียนฟรีกับออยเซนเซได้เลยนะคะในคอร์ส101 HD โอเคค่ะจะมาตาเนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ